ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรู้คุณค่าในตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวของฉันเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันรักฉันเช่นเดียวกัน ฉันรักอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ฉันรักเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน เซลล์ทุกส่วนในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันสุขภาพดีแข็งแรง ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความสุขทุกเวลา ฉันอารมณ์ดีตลอดเวลา ฉันยิ้มง่ายกับทุกคน ฉันรักรอยยิ้มของฉัน ฉันยิ้มสวยที่สุด ฉันรักใบหน้าของฉัน ใบหน้าของฉันสวยงามที่สุด ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ผิวพรรณของฉันผุดผ่องดังทองทา ผิวพรรณของฉันมีออร่าเปล่งประกาย ใครเห็นใบหน้าฉัน ก็รักและเมตตาสุดหัวใจ ใครได้ยินเสียงของฉัน ก็ติดตาตรึงใจ ฉันมีวาจาเป็นทรัพย์ ฉันพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันมีใบหน้าเป็นทรัพย์ ฉันมีปัญญาเป็นทรัพย์ ฉันมีความรู้เป็นทรัพย์ ฉันมีไอเดียเงินล้าน ฉันทำงานทำธุรกิจอะไร ก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย สบายสบาย มีแต่คนรักและเมตตาฉัน มีแต่คนเกื้อกูลอุดหนุนฉัน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันรับเงินทุกวันตลอดเวลา ฉันรับเงินที่มาจากทุกทิศทาง ฉันรับเงินอย่างมีความสุข ฉันรับเงินที่ถูกต้องคู่ควรของฉันเสมอ ฉันบริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม เงินของฉันงอกเงยขึ้นในทุกๆวัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันได้รับโอกาสดีๆในการสร้างเงินเสมอ ฉันรู้วิธีสร้างเงินสร้างรายได้อย่างมหาศาล ฉันรู้วิธีสร้างเงินล้าน ผู้คนรักและเมตตาฉันสุดหัวใจ ฉันมีณหน้าทอง ฉันมีณเมตตา ฉันมีมหานิยมมหาเสน่ห์ในตัวเอง ฉันมีวาจามหาเสน่ห์ ฉันรับเงินตลอดเวลา ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ผู้คนต่างสนับสนุนและอุดหนุนฉัน ซื้อสินค้าและบริการของฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันคือพลังงานแห่งความรัก ฉันคือพลังงานแห่งเงินทอง ฉันคือพลังงานแห่งความเมตตา ฉันคือความรักแห่งจักรวาล